เอ่อ แต่ละท่านมองเห็นอีสานในมุม มุมมองอะไรกันบ้างนะครับ อืม
เอ่อ สำหรับผมที่ที่จริงๆก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับแล้วกันของวัฒนธรรมอีสานเนี่ยโอเคความสนุกเนี่ยความสนุกและมีอารมณ์ขันแล้วใช้คำนี้แล้วกันฮะเอเออามาเทิง เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมัก
อืม
อืม
จะเห็นจากจากวัฒนธรรมอีสานที่ที่ที่ชอบนะครับแล้วผมชอบมากๆเลยด้วยอย่างที่สองคือ ผมคงใช้คำนี้ครับก็คือว่าเข้าใจง่าย คือของที่ craftsmanship สูง ของที่ประดิษฐ์ประดอยสูงของอีสานยังยังเสพง่ายเลยยังเข้าใจง่ายไม่ไม่ต้องวางวิธีการเสพให้สลับซับซ้อน นะครับเอ่อเอ่อยังไงเข้าเข้าเข้าใจง่ายเนี่ยผมว่าเป็นพอพอเข้าใจง่ายจึงจะป๊อปง่ายเอ่ออย่างที่สามครับคือผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเอกลักษณ์สูงมาก
อืม
นะครับก็คือเอ่ออย่างผมผมคิดว่าผมพอจะเข้าใจ วัฒนธรรมอีสานอย่างน้อยก็คือในแง่เรื่องดนตรีนะครับผมไม่คือไม่ได้บอกว่าจะมีเอกลักษณ์สูงกว่าภาคไหนหรืออะไรนะครับแต่ว่าเอกเอกในในแง่ดนตรีเนี่ยเพราะดนตรีอีสานเอกลักษณ์สูงมากซะจนที่เรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องแค่คนไทยฮะชาวต่างชาติเวลาเขาฟังแล้วแล้ว การจดจำมันเกิดขึ้นได้อย่างเร็วมากนะฮะผมขอพูด ถึง factor ทั้งทั้งสามเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ ในแง่ดนตรีแล้วกันนะครับผมผมอยากชวนมองอย่างนี้ฮะว่าดนตรีที่ popular ในรอบประมาณหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆมันมี factor เหล่านี้อยู่สามอย่างเหมือนเหมือนกันเลย คือคือมันสนุกนะฮะมันเข้าใจง่ายแล้วมันมีเอกลักษณ์เอ่อดนตรีอีสานดันมีสิ่งนี้ ทันทีเหมือนกันเลยนะครับแล้วมันเป็นของบ้านเราจริงๆด้วยแล้วแล้ววิธีการที่คุณจะ
อืม
appreciate มันหรือคุณจะสนุกกับดนตรีเหล่านั้นนะไม่ใช่การนั่งฟังแล้วซาบซึ้งกับ บทประพันธ์อันลึกซึ้งแต่มันคือการที่ดนตรีที่ดีหรือดนตรีที่จะป๊อปดนตรีที่จะเป็นเป็นเป็นดนตรีที่มีชื่อเสียงในร้อยปีที่ผ่านมามันคือดนตรีที่ ถ้าคุณเอ่อถ้าเขาเล่นแล้วคุณจะนั่งไม่ได้ดนตรีที่ fail คือดนตรีที่ทำให้คุณนั่งเฉยๆ
อืม
เอ่อด้วยด้วยซ้ำอ่ะดนตรีที่จะ popular คือเออมันมันต้องมี ความเรียกว่า ปลดปล่อยอะไรบางอย่างของชีวิตเมืองที่มันเครียดแล้วคุณก็จะไปเต้นรำรวมกันนะฮะงั้นถ้าเราถ้าเรางั้นเราจะเห็นว่าจริงๆดนตรีที่ popular ในรอบร้อยปีที่ผ่านมาครับมันจะมี การเต้น อยู่คู่กันเสมอเลยคือคือแจ๊สก็จะมี
อืม
Lindy Hop คือถ้าเกิดว่าเอ่อ Brazilian jazz มันก็มากับการเต้นของมันอยู่แล้วถ้าถ้าแจ๊สเอ่อออกไปเจอคนปอร์โตริโกกลายเป็นกลายเป็นซาลซ่าก็ซาลซ่ากับ กับการเต้นพวก ballroom dancing การเต้นซาลซ่าก็มาคู่กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮิปฮอปเขาก็มีการเต้นของเขาใช่ไหมฮะทำให้คนเขารู้สึก enjoy แล้วออกมาเต้นรำและปลดปล่อยสิ่งที่มันเครียดในชีวิตคนเมือง ได้นะครับมันจะมีปัจจัย factor นี้อยู่และดนตรีทั้งหมดนั้นควรจะต้องมีเอกลักษณ์มากพอในรอบร้อยปีที่ผ่านมาจริงๆเขาก็ซีเรียสกับเรื่องนี้เยอะนะจนเราซีเรียสกับเรื่องเรื่องพวกเอ่อ intellectual property พวกพวกเอ่อลิขสิทธิ์พวกอะไรพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะเพราะว่าเพราะว่าเราเราให้ความสำคัญว่าดนตรีที่มีเอกลักษณ์สูงควรจะต้องถูก protect ไม่งั้นถ้าเกิดมันลอกกันไปเรื่อยๆมันก็ก็ก็เขาก็จะหาประโยชน์จากดนตรีที่มีเอกลักษณ์สูงนั้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ เอ่อถ้าดนถ้าเกิดว่าดนตรีที่ popular ในโลก ประมาณหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเป็นมี factor เหล่านี้หมดอะ ดนตรีอีสานมีทั้งหมดนี้เลยนะฮะไม่ไม่ได้พูดว่าดนตรีภาคอื่นไม่มีไม่ได้พูดว่าดนตรีไทยที่ไม่ได้ base on ดนตรีอีสานไม่มีนะฮะเอ่อแต่ดนตรีอีสานดันมีแล้วเราเราพูดได้ว่าสิ่งนี้เป็นของเรา จากประเทศเราจริงๆไม่เราไม่ได้แบบ โอเคถ้าคุณคุณจะลากไปไกลๆก็ influence ก็คงคงจะเป็นลาวอีกประเทศหนึ่งแหละแต่ว่า เอ่อ วันนี้อย่างอย่างอย่างที่ผมได้เล่นดนตรีกับวง Paradise Bangkok อะไรเงี้ยฮะเราเรามักจะเห็นสายตาเนี้ยเสมอครับเวลาไปเล่นแล้วมีคนญี่ปุ่นมายืนดูหน้าเวทีมีฝรั่งมายืนดูหน้าเวทีอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็เซิร์งกันยับเลยนะฝรั่งเซิร์งคนญี่ปุ่นเซิร์งกันยับเลยเนี่ยเออเราเราเห็นอย่างหนึ่งนะคือเขา เขาแปลกใจอะ ว่าสิ่งนี้คืออะไร ทำไมไอ้ mouth organ ยาวๆนี่มันคืออะไรวะที่เขาเป่ากันแล้วทำไมมัน
อืม
แคนใช่ไหม
มัน เออใช่ฮะใช่มันคือแคน
เมาส์ออร์แกนผมคิด
Mouth organ
เออคือฝรั่งก็บอกโอ้
คิดอยู่พักหนึ่ง
mouth organ คืออะไรยาวๆนั่นไอเล่นไม่เป็น เออแต่ทำไมเป่าแล้วมันไอรู้สึกว่าไอต้องเต้นกับมันให้ได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
เออมันมันคืออะไรกันนะไอไอไอทั้งดนตรีและเครื่องดนตรีที่ถูกสร้างมาให้คนเต้นขนาดนั้นน่ะ
อืม
แล้วแล้วเขาอีกอีกสิ่งที่ผมเห็นจากสายตาเขาหรือจากคำพูดเขาเลยครับคือเขารู้เขาเล่นสิ่งนี้ไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ไม่เท่าเรา งั้นเอกลักษณ์และความสนุกใช่ไหมครับที่ทำให้คนออกมาเออเต้นกันทันทีแล้วบังเอิญฮะดนตรี อีสานเนี่ย mentality ครับคือคือผมคิดว่า ลักษณะทางการสร้างเนี่ยเหมือนเหมือนดนตรีฝรั่งอย่างนึงคือ based on four beat ง่ายๆอ่ะ ย่ำย่ำอยู่ที่
อืม
based on four beat เหมือนดนตรีดิสโก้เหมือนดนตรีฟังก์โซลเหมือนดนตรีที่ popular ในรอบร้อยปีที่ผ่านมาในโลกเนี่ยคือมันถูกทำขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายทันทีเลยอ่ะแล้วถ้าถ้า เอาเอาแค่เสียงกลองขึ้นเสียงแคนขึ้นคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องเต้นกับมันแล้วแล้วคุณไม่ต้องนั่งทำความเข้าใจอะไรกับมันอีกเยอะอ่ะนะฮะแล้วดนตรีผมเอาจริงผมสำหรับผมดนตรีอีสานที่
อืม
success อ่ะ คุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้ดูจากเวทีคุณดูจากคนดูที่ดูอยู่อ่ะแต่คุณจะบอกได้ว่ามัน success หรือยังอ่ะ
อืม
ก็คือผมมองว่า อ่า คนอีสานเนี่ย ถ้า ถ้าจะให้มองแบบ เอ่อ ถ้าจะให้พูดแบบสั้น ๆ เลยนะครับ
อืม
อ่า หัวใจของวัฒนธรรมอีสานเนี่ย ผมมองว่ามันคือความหลากหลาย
อืม
ความสร้างสรรค์
อืม
การอยู่ร่วมกันอย่างสนุกสนาน อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็คือตั้งแต่เกิดจนถึงโต ก็คือแบบ อ่า ผมเห็นวัฒนธรรมที่เป็นหมอลำ ฟังเพลงกับคุณแม่มาโดยตลอด ฟังหมอลำกับคุณแม่ ฟังลูกทุ่งมากับคุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการเพลง
อืม
เพลงลูกทุ่ง พัฒนาการเพลงอีสานมาหลาย ๆ ยุค ก็อาจจะไม่ได้นานนะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าเห็น เห็นพัฒนาการจนตัวเองได้มาทำงานในวงการเพลง Indie ด้วย ก็ ก็ ก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ห้า ปี สิบ ปี อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเพลงอีสาน Indie ก็ รู้สึกว่าเพิ่ง เพิ่งมา มาบูมกันในช่วงปี หก หกศูนย์ ที่ผ่านมา ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะครับ ก็สำหรับผมมองว่า เอ่อวัฒนธรรมอีสานที่ที่ผมบอกว่ามีความหลากหลายเนี่ยหลากหลายตรงที่ว่า มีกลุ่มชาติพันธุ์ ที่เยอะมากนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จากจากประสบการณ์ตัวเองเพราะว่าเอ่อมีเพื่อนเป็นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ไทย
อืม
อืม
เป็นย้อเป็นส่วยพูดเขมรกับผมเอ่อผมไปอยู่พื้นที่ต่างๆอ่าอ่าจังหวัดเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็เจอเพื่อนหลายกลุ่มหลายรูปแบบที่มีประเพณีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองครับอันนี้คือคือส่วนแรกนะครับก็คือเรื่องของของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็มีอัตลักษณ์ของเขามีภาษาของเขามีภูมิปัญญาของเขานะครับมีหลากหลากหลายรูปแบบแต่ว่า
อืม
บังเอิญว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่อาจจะเยอะหน่อยก็คือกลุ่มชาติพันธุ์แบบไทยลาวอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทำให้อ่าเหมือนกับว่าประเพณี
อืม
อีสานของแบบลาวเนี่ย สามารถแบบว่ามีมีอิทธิพลมากมากๆในในในพื้นที่อีสานนะนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างการสร้างสรรค์การปรับตัวคือ ผมมอง ผมมองว่า กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันหรือว่าเพื่อนๆที่แบบมีภาษาแตกแตกต่างกันเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าพูดว่าภาษาอีสานเนี่ย มันก็คงจะมีหลากหลายภาษาไม่ใช่แค่ภาษาลาวครับมีหลายหลายมากนะครับในกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยผมมองว่าเขามีการปรับตัว ผสมผสานกลมกลืนกัน ออยู่ด้วยกัน
อืม
นะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ ทั้งภาษาเรื่องแล้วก็อาหารการกินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็โดยโดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อ เช่นความเชื่อเรื่องเรื่องผี
อืม
อะไรเงี้ยครับความเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษพญาแถนอะไรอย่างเงี้ยครับมักจะจะเรามักจะมองเห็นโดยตลอดนะครับอ่าแล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ความเชื่อเหล่านี้มันมันส่งผลทำให้เกิดวัฒนธรรมอย่างเช่นการการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาอย่างเช่นแคนเช่นอ่าเครื่องดนตรีอีสานอะไรเงี้ยครับแคนก็เป็น เป็นสื่อในการติดต่อกับ โลกหลังความตายอะไรต่างๆนานาจะทำให้เกิดกลอนลำ
อ๋อ
อืม
ทำให้เกิดหมอลำ อะไรเงี้ยครับก็คือทำให้เกิดหมอลำขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็แต่แต่ว่าประเพณีอีสานก็ยังยังยังมีแบบเป็นแบบฮีตสิบสองของสี่ก็คือเป็นประเพณีสิบสองเดือนของคนอีสานอยู่นะครับก็ยังมีแบบประพฤติปฏิบัติร่วมกันทั่วทั่วทั้งภูมิภาคอีสานเช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
เราเราเรามองได้ไหมว่าจริงๆแล้วอีสานเนี่ยเป็น เป็นแผ่นดินที่ถูกทอดทิ้ง คือคือในในวิธีหนึ่งก็คือว่ารัฐะเนี่ยทอดทิ้งอีสานไประยะหนึ่งเลยแหละในประวัติศาสตร์หลายๆช่วงนะผมก็ไม่อยากจะลงไปใน detail เหล่านั้นนะฮะแต่ว่าเอ่อเราก็ยังคุยเรื่องนี้แชมป์ถูกไหมบอกว่ารัฐเนี่ยจริงๆแล้วทอดทิ้งอีสานไปไปเป็นช่วงๆในประวัติศาสตร์แต่กลับกลายเป็นว่าเบนบอกว่าไอ้การถูกทอดทิ้งนี้ให้เป็นเรื่องดีเฮเพราะว่า
ครับ
เออ
ก็ทำให้คนอีสานเนี่ยมีอิสระมึงไม่มายุ่งกับกูไอ้กูชอบพูดประโยคนี้บ่อยมากนะฮะ คือเนื่องจากว่าไม่มีใครมายุ่งกับคนอีสานเนี่ยคนอีสานก็เลยมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะทำให้ไม่ถูกตีกรอบอย่างที่ว่าก็คือว่าไม่มีใครมากำหนด เอ่อเรียกว่าจารีตของของวัฒนธรรมมากนักทำให้วัฒนธรรมอีสานเนี่ยมันก็เลยแตกลูกแตกดอกไปอิสระบ้าบอคอแตกอะไรสนุกสนานเต็มที่ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เบนบอกเรา